สวัสดีครับท่านผู้ชมเมนูของเราวันนี้แกงส้มมะละกอครับท่านผู้ชม ใส่ปลาอะไรเหรอนี่ครับท่านผู้ชม เราจะใส่ปลานิลครับนะฮะ วันนี้อาหารของเราครับ ก็ ไม่มีอะไรมากมายก็คือแกงส้มปลานิลครับท่านผู้ชม นะส่วนประกอบก็จะมะละกอครับมะละกอแบบมะละกออร่อยอร่อยครับพริกแกงส้มนะฮะตำ แล้วน้ำมะขามเปียกนะครับเดี๋ยวมีน้ำตาลก็ใส่ลงไปตามพอสมควร น้ำปลานะครับ แล้วก็ผงเกลือนะครับไม่ต้องเค็มมากท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าแกงส้มมะละกอของเราจะเป็นอย่างไรท่านผู้ชมครับ ติดตามชมเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ เราตั้งน้ำให้เดือดเลยครับท่านผู้ชม นะ พอน้ำเดือดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทำอะไรบ้างเดี๋ยวดูนะครับท่านผู้ชมครับ ครับนี่ครับท่านผู้ชม พอน้ำเดือดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพริกแกงส้มที่เราตำเอาไว้นะครับใส่หอมแดงหอมๆครับท่านผู้ชม นะฮะเราก็จะใส่ลงไปเลยท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมครับ เราก็จะได้นี่ครับ พอรอเดือดครับท่านผู้ชม เราก็จะนำมะละกอนี่ครับ เป็นมะละกอที่เราปอกเอาไว้จากต้น นะครับไม่ได้ซื้อปลูกเองครับท่านผู้ชม ครับ ครับใส่ลงไปเลยท่านผู้ชม ครับ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เติมน้ำลงไปหน่อยครับท่านผู้ชม ช่วงนี้เราจะปรุงเลยครับเพื่อจะให้รสชาติของมัน กลมกล่อมครับท่านผู้ชม กลมกล่อมไปเลยท่านผู้ชมครับ ตามด้วยเกลือแกงสักนิดหนึ่ง ความเค็มเดี๋ยวเราจะดูกันอีกทีครับท่านผู้ชม ต้มให้เดือดสักพักหนึ่งครับสักระยะหนึ่งครับท่านผู้ชม ตอนนี้ แกงส้มมะละกอของเรานะ เนื้อก็เริ่ม มะละกอเริ่มนิ่มแล้วครับเราก็จะเริ่มปรุงไปก่อนนะครับ ใส่น้ำปลาลงไปเพื่อเพิ่มความหอมสักนิดหนึ่ง นี่ครับ ตามด้วยในส่วนของปลาเลยครับท่านผู้ชมเป็นปลานิล3ชิ้น นะครับนี่ครับใส่ปลานิลลงไปเลยท่านผู้ชม นี่ครับ เพื่อนะฮะเป็นการ ดับกลิ่นคาวเราก็จะใส่ใบมะกรูดตามลงไปเลยครับท่านผู้ชม ครับใส่ใบมะกรูดครับท่านผู้ชม เพื่อดับกลิ่นคาวของปลาสักนิดหนึ่ง ท่านผู้ชมครับนี่ครับ แกงส้มมะละกอครับท่านผู้ชม นะหลังจากนั้นเราก็จะเอาน้ำมะขามครับท่านผู้ชม น้ำมะขามที่เราเตรียมไว้พอประมาณครับ ใส่ลงไปเลยครับท่านผู้ชม เพื่อเพิ่มความกลมกล่อมครับท่านผู้ชม ครับแกงส้มมะละกอครับท่านผู้ชม ตอนนี้รสชาติก็จะคลุมเครือแล้วครับท่านผู้ชม ทิ้งไว้สักระยะหนึ่งนะฮะ น้ำของแกงส้มจะหวดลง แล้วก็รสชาติจะดีขึ้นครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ นะฮะแกงส้มของเรานะครับ ก็ สุกแล้วครับ เคล็ดลับของแกงส้มนะฮะท่านผู้ชมครับ ถ้ายิ่งทิ้งไว้ค้างคืนนะครับสักคืนหนึ่งนะ สักคืนเดียวนะฮะพรุ่งนี้น้ำแกงส้ม จะปรุงรสทำให้อร่อยกว่าเก่าอีกครับท่านผู้ชม แต่ถ้าทานใหม่ๆก็โอเคครับแต่ยังไม่เท่ากับทิ้งไว้1คืนครับท่านผู้ชม รุ่งเช้ามาทานอร่อยครับท่านผู้ชม ครับนี่คือแกงส้มปลานิลครับท่านผู้ชม นะครับ สำหรับมื้ออาหารแนะนำของเราวันนี้ นี่ครับท่านผู้ชมครับ แต่ เสร็จแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะตักเสิร์ฟเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ ตอนนี้เราก็จะทำการตักเสิร์ฟแล้วก็โรยด้วย ใบแมงลักหรือผักอีตูนี่เองท่านผู้ชมครับ ครับเราก็จะทำการตักเสิร์ฟแล้วครับท่านผู้ชม ครับ อาหารมื้อเย็นแนะนำวันนี้ของเรา ก็จะเป็นแกงส้มครับ นี่ครับท่านผู้ชม แกงส้มปลานิลครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ แกงส้มปลานิลของเรานี่ครับท่านผู้ชม สูตรของแกงส้มปลานิลนะครับนะฮะ ถ้าจะให้อร่อยเราต้อง ฉีกนะครับใบแมงลักครับท่านผู้ชมนี่คือใบแมงลัก นะหรือทางอีสานเรียกผักอีตูโรยหน้าครับ นี่ครับ ฉีกโรยหน้าเลยท่านผู้ชมครับ ครับเราก็จะโรยหน้าแบบนี้ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับหากใครชมคลิปนี้แล้วนะฮะ นะครับ ถ้ากดติดตามผมช่วยกดติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชมเราจะมีอาหารเมนู มาทุกวันวันนี้แนะนำนะครับแกงส้ม นะฮะปลานิลครับท่านผู้ชมครับ